สวัสดีครับ วันนี้ของเยอะมากครับ วันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 จะเต็มรถแล้วครับ ไม่รู้จะไปหมดไหม
เดี๋ยวกูหลบไปมุมกล้องนี้ก่อน
แน่ สุเนียนข่อยก็ย่างหนีเลยเนี่ย โอ้ จะไปหมดไหมครับเนี่ย จะเต็มรถแล้ว เบา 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 เป็นแหนบ ลูกโรลเลอร์ครับ ระวังแตกนะครับ ระวังแตก อะไรแตกก่อน ระวัง ระวังไหล ระวังไหล ไปอีกเลนหนึ่งพอดีพี่ ไป ไป
ใช่ ใช่ ใช่
ยาวๆ เออ ยาวๆ มาก่อนนั่น ขวางเลย ดูทรงแล้วน่าจะไม่หมดแล้วครับ